วันสุดท้ายแล้วจ้า จะกลับโปแลนด์แล้ว มาช้อปปิ้งกับแฟน พากันมาซื้อของ อ่ะ รถบัส อ่ะ ประเทศโปแลนด์ อ่ะ เรามาที่ shopping center จ้ะ มี ที เค Maxx ด้วย มีทุกอย่างเลย เหมือนอังกฤษนั่นแหละจ้ะ วันนี้แฟนก็เลยพาเรามาดูของเผื่อเราอยากซื้ออะไรกลับบ้านบ้าง คงไม่ซื้อหรอก มาดู มาดูให้เห็นเนาะ มาถึงแล้วมาเที่ยวแล้วใช่ปะอ่ะ ประเทศโปแลนด์ก็โอเคนะ พูดถึง ดูวิวก่อน คนเงียบมากเลย ไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ คนน้อยมาก เนี่ยดูป้ายช้อปปิ้งเขา เนี่ย คนน้อยมาก คนไม่ค่อยมีเลย ดู เข้าห้างอ่ะ อุ้ยห้างใหญ่อยู่นะเนี่ย มืดจัง ห้างโปแลนด์ อืม ประเทศโปแลนด์ ดูเสื้อผ้า ดูชุดสวยๆโอ้ชุดสวยมากเลย ดูสิ
I go inside shops?
ชุดสวยมากเลยอ่ะ
Huh?
No, okay.
Oh, you don't want any, like maybe, you know, look, but I got some
Okay.
nice dresses or something. Maybe you can get something
อืม เดี๋ยว
for yourself.
ดูชุดตัวนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
Look, this nice. Yeah,
ฮะ
trousers like that. So nice.
กางเกง Yeah, this one's comfortable.
Huh?
This one comfortable wear.
Yeah, for like for the summer, they're brilliant.
อืม Yeah.
It's like uh, you know, like skirt or something like
อืม เดี๋ยวเดินดูก่อน ราคา นี่ราคา ประมาณเท่าไหร่วะ
that. Twenty to pound.
อันนี้ยี่สิบสองปอนด์นะเนี่ยยี่สิบสองปอนด์จ้ะ เนี่ยมาดูราคาเขา อันนี้เท่าไหร่ อันนั้นยี่สิบสองปอนด์ อันนี้ก็คงประมาณสัก ประมาณเกือบยี่สิบห้าหรือเปล่า ดูของช้อปปิ้งก่อน อุ้ยชุดนี้สวย อุ้ยสีฟ้า ลาย เดี๋ยว เดินดูของก่อนช้อปปิ้งจ้ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะให้ไปเราดูของก่อน ดูกระเป๋า ดูกระเป๋า
Find something?
How much is it?
twenty-nine euro, because again, that is like
สิบกว่าปอนด์หรือเปล่า
twenty-five pounds.
อืม โอ้ยี่สิบกว่าปอนด์โอเค เดี๋ยวเดินดูของก่อน
That's not hot, that's hot.
ไอวัน
And this one's better.
ไหน
Good.
ไหนดูตัวนี้ดิ ดูใบนี้สิ อืม เห็นไหม ดูแฟนเรา สวย บ๊ายบายแค่นี้ก่อน